ทาน วันนี้ไม่เข้าใจว่ามี ประมาณว่าเหมือนเชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์สองท่าน อีกคนนึงบอกว่าให้ทานกับใครก็ได้ได้เท่ากัน แต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งคำสอนก็คือว่าวันนี้ให้ทานกับพระโสดาบันพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ทำไมถึงได้มากกว่าไม่เท่ากัน เขาก็เลยมีความสงสัยว่าเขาจะ วางใจในการให้ทานได้ยังไง
พระเจ้าสอนเรื่องการให้ทานตัวเนี้ย คือมันไม่เท่ากันหรอกแต่เจตนาเราเนี่ย ท่านพูดไว้นะ ไอ้ผู้ทานของที่ทานและผู้รับทานผู้ที่สมควรรับทักษิณาทานเห็นไหมตัวที่สามมันมีบุคคลเข้าไปด้วย ผู้สมควรแก่ทานนั้นจำไม่ได้เป็นภาษาบาลี อันนี้พระเจ้าพูดทีเนี้ย ก็คือความบริสุทธิ์ตัว ถ้าจะพูดเป็น โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ก็คือความสงบของจิตนั่นเอง คือตัวบุญ ให้เท่านะมันไม่เท่าหรอกแต่เจตนาคือ มันคือประเด็นคือเราไม่สามารถรู้ได้ด้วยเสียว่าใครเป็นอรหันต์ ใครเป็นพระอริยะ แต่เจตนาที่เราอยากทำทีเนี้ยการทำของเราเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อเอานะ ว่าเจตนาการทานจริงๆให้เราทานด้วยสติปัญญานะ เมื่อใดที่เราสร้างเหตุอะไรลงไปถ้าทานนั้นเพื่อขัดเกลากิเลสตัวเองอันนี้ใช้ได้อานิสงส์มันมีอยู่ในตัวของมันแน่นอน ทานของผู้เจ้าคือจาคะ สละเพื่อขัดเกลาตัวเอง ถ้าเราสละวัตถุสิ่งของไม่ได้ มันจะสละอารมณ์สละครอบครัวออกไปไม่ได้มันจะไม่เดินเข้าสู่กระแสการฝึกหัดทางจิตจริงๆ แต่การทานเนี่ยมันเหมือนไปเขาเอ่ยอย่างหยาบ กลางละเอียดคือมันจะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ใช่บอกว่าทานสิ่งนี้เพื่อที่จะเอาสิ่งนี้นะแต่เมื่อใดที่เราสร้างเหตุลงไป เราหย่อน เหมือนเราปลูกลงไปแล้วเราไม่ต้องไปปรารถนาหรอกว่าให้มันออกลูกมันออกแน่นอน เพราะท่านพูดถึงเรื่องเหตุ เหตุคือเหตุที่เราทำนะ ไม่ใช่เหตุที่เราไปนั่งคิดเอา แล้วการทานของเราเนี่ยมันอาจจะไปฟุกโดนพระอรหันต์สักองค์ก็ได้ แต่เราอย่าไปหมายเลย ให้เราทำจนเป็นนิสัย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เพื่อขูดเกลาตัวเองเนี่ย จนสละจนนิสัยตัวเนี้ยการทานจาคะจริงๆทีเนี้ย มันเริ่มพอใจยินดีกับการให้ จากเริ่มสละสิ่งของเริ่มพอใจยินดีเริ่มสละอารมณ์ เห็นไหมเวลาเราทำงานกันเหนื่อยๆมันเริ่มเป็นฉันทะขึ้นมา เราจะมีความพอใจยินดีในการทำเพื่อคนอื่น ตรงนั้นกลับเป็นกำลังสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนา กลับเป็นสิ่งเดียวกันที่เกื้อกูลกัน เมื่อใดที่เรามีสมาธิ สติเราก็รู้อยู่ รู้ในอาการ เมื่อใดที่เรามีสติรู้อยู่ ปัญญาก็ตามรู้มาด้วย มันอันเดียวกันเลย ซึ่งแยกออกจากกันไม่ได้ แต่เราอย่าไปหลงว่าทานสิ่งนั้นต้องได้สิ่งนั้น ทานเพื่อเอาสวรรค์ ทานเพื่อเอาอ่ะ อันนี้คืออัตตาแน่นอน แต่เมื่อใดที่เราสร้างเหตุเรารู้ เราจงรับรู้ไว้เลยว่ามีผลแน่นอน เราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนามันก็มี ไม่จำเป็นที่เราต้องไปตั้งเจตนาอะไรเลย เมื่อใดที่เราได้สร้างเหตุลงไปแล้ว แล้วเหตุตัวเนี้ยมีผลทั้งดีและชั่ว เหมือนเราอยากได้ มันไม่ใช่จะได้นะจัน ถ้าเราไม่เคยสร้างเหตุไว้ แล้วถ้าเราได้สร้างเหตุ ต่อให้เราไม่อยากได้ เราสร้างลงไปแล้ว เราให้ออกไปแล้ว มันตีกลับแน่นอน นี่แหละ ระบบกรรม กรรมคือการมันคือการกระทำของเราเองนะ ไม่มีใครดลบันดาลให้เรา ไม่มีใครเป่าเสกดลบันดาลมาจากฟ้าไม่ใช่นะ ขึ้นอยู่กับตัวเราที่กระทำ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีบังเอิญเลย ล้วนเกิดแต่เรานี่แหละ แต่การกระทำของเราอะ แต่ด้วย อะไรอะสัญญาใหม่ เวลามีอะไรเกิดขึ้น ทำไมต้องเป็นเรา ความไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ย ทำไมเราต้องได้รับ ความทุกข์ใจเกิดขึ้น ทำไมเรื่องพวกนี้ต้องมาเกิดกับเรา ทั้งๆที่เวลาตอนทำเราไม่เคยรู้สึกเลยนะ เราไม่เคยมีสติเบรกตัวเองเลย เมื่อใดที่เราไม่อยากให้ความชั่วเกิด เราก็อย่าไปทำสิ นี่แหละปิดนรก ไม่ได้ปิดตรงอื่น ปิดตรงศีล ปิดตรงการกระทำของเรานี่แหละ